มาเบิ่งกันว่านู๋ตุ่นจะได้ตัดผมสั้นหรือว่าไว้ผมยาวคือเก่านะคะ อือหือ จะกินแห้งอยู่เด้ ถือว่ากินแห้ง <coughs> ตายแล้ว เปิดประตูแป๊บ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของนู๋ตุ่นสาวเมืองป่านะคะ สาวอำเภอพะนานะคะ มื้อนี้นู๋ตุ่นจะพามายืดผมนะคะ ยืดผมเอง นู๋ตุ่นเพิ่งได้ ครีมยืดผมมานะคะ อ่านว่าอย่างละบัน LOHQ Hair Relaxer นะคะ ยืดผม ขั้นตอนเดียว ประหยัดเวลา เดี๋ยวมาลองเบิ่งนะคะว่ามันจะยืดได้หรือบ่ ยืดผมเอง แกะก่อนเลย ถ้าเกิดว่ายืดออกมาแล้ว มันบ่ได้ดังใจเนาะค่ะ หรือว่าผมมันเสีย นู๋ตุ่นก็ต้องแบบตัดผม มาเบิ่งกันว่านู๋ตุ่นจะได้ตัดผมสั้นหรือว่าไว้ผมยาวคือเก่านะคะ เป็นแบบนี้ สัมผัสกลิ่นก่อน อือหือ จะกินแห้งอยู่เด้ ถือว่ากินแห้ง <coughs> ตายแล้ว เปิดประตูแป๊บ วิธีใช้ สระผมโดยใช้แชมพูแบบไม่ผสมครีมนวด ห้ามเกา หลังจากนั้นเป่าผมให้แห้งหมาดๆ แบ่งผมเป็น สามถึงห้า ช่อทั้งศีรษะ ปึ๊บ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  โดยหวีครีมให้ห่างจากหนังศีรษะสองเส้น หวีให้ทั่วทั้งศีรษะเว้นปลายผม หลังจากทดสอบผมแล้วให้ล้างออกด้วยแชมพูหมักด้วยครีมนวด สิบ นาทีแล้วล้างออกเป่าผม ใช้เครื่องหนีบผมหลังจากสองวันจึงมัดผมและสระผมได้ ผมสระมาแล้ว แต่ว่าบ่ได้เป่า แต่มันก็หมาดๆแล้วนะ สิได้ไว้ผมยาวต่อหรือตัดผมสั้นเนาะบัดนี้เนาะ มา ลองเบิ่ง เฮ็ดไปตามกระเยิม อ๋อ จะออกมาตามหวี ไป แล้วก็หวี แล้วง่ายบ่เนาะมือนี้ อ๋อแบบนี้ อืมกลิ่นใช้ได้เลยนะเนี่ย จริงๆมันต้องใส่ถุงมือนำอะเนาะ แต่ว่าถุงมือเขากับบ่มี เขาก็บ่ได้แถม เดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดในห้องน้ำ เดี๋ยวกลับออกมานะคะ กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปเฮ็ดในห้องน้ำมาเนาะ แบบว่ามันบีบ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 แล้วมัน มันอัน มันบ่ถนัดแหม นู๋ตุ่นก็เลยจัดการเทใส่ถ้วยแล้วก็ต้วยใส่หัวแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะถิ่มไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเข้าไปถาเบิ่งตอนที่นู๋ตุ่นล้างสระแล้วมาเป่าแห้งกันนะคะ อันนี้มาต่อนะคะ อันนี้คือนู๋ตุ่นแบบว่าสระแล้วก็ใส่ครีมนวดแล้วนะคะ แล้วก็เป่าผมให้แห้งเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นู๋ตุ่นก็ถือว่ามันก็โอเคอยู่นะคะ เหลือเหลือหนีบเนาะ เหลือหนีบ รู้สึกว่าคือ นู๋ตุ่นบ่ได้ต้องการให้มันตรงเป๊ะ เพราะว่าถ้าเราต้องการแบบนั้นเราต้องไปเข้าร้านจังซี้เนาะ แต่นี่หนู นู๋ตุ่นต้องการแค่ว่า คือให้มันไม่หยิกมาก เพราะว่านู๋ตุ่นน่ะเป็นคนที่ผมหยิก โดยเฉพาะผมที่มันเกิดมาใหม่เนาะ มันจะหยิกแห้ง ถึงแม้ว่าเราสิหนีบ มันก็สิขึ้นคือเก่า มันจะคายคือเก่านะคะ มันจะกลับมาหยิกคือเก่า นู๋ตุ่นก็เลยเอ่อยืดนะคะ เพื่อที่ว่าตอนที่เราแบบจัดแต่งทรงผมหนีบจังซี้นะ ให้มันอยู่ทรงเนาะค่ะเนาะ มันก็จะแบบ มันก็จะบ่พันกันนำนะคะ ถ้าเกิดว่ามันตรง แต่ว่าถ้าเกิดมันหยิก มันก็สิเป็นแบบว่า พันกันเนาะค่ะ จะทรงยากนู่นนั่นนี่ ผมก็สิขาดง่ายสำหรับนู๋ตุ่นนะ คิดว่าจังซั่น นะคะ พฤหัสนู๋ตุ่นก็จะสระนะคะ แต่หลังจากนี้ก็จะไปหนีบก่อน ก็ถือว่าก็โอเค ก็คือประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจสำหรับตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้นู๋ตุ่นก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของนู๋ตุ่นนะคะ จังใดนู๋ตุ่นก็ฝากช่องนู๋ตุ่นสาวเมืองป่าสาวอำเภอสาวอำเภอพะนาไว้ให้พี่น้องทุกคนติดตามนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมนะคะ ไปแล้ว